สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนรู้หรือไม่ การสวดมนต์แผ่เมตตาคืออะไร การสวดมนต์คือการสวดพรรณนาพระคุณของพระรัตนตรัย หรือการสวดท่องพระสูตรต่างๆ ที่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา การแผ่เมตตา คือการตั้งความปรารถนาดี หรือแผ่ความรู้สึกเป็นมิตรไปยังเพื่อนมนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลาย อันได้แก่เทวดาและสรรพสัตว์ และนักเรียนรู้หรือไม่ ข้อปฏิบัติเบื้องต้นและการปฏิบัติตนก่อนการสวดมนต์ต้องทำอย่างไร ข้อปฏิบัติเบื้องต้น ก่อนที่จะไหว้พระสวดมนต์เป็นพิธีการ ควรมีการเตรียมการดังนี้ 1. จัดโต๊ะหมู่บูชา และอัญเชิญพระพุทธรูปมาตั้งยังโต๊ะหมู่บูชา 2. ตั้งกระถางธูป โดยธูปสามดอกหมายถึง การบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีต่อชาวโลก 3 ประการคือ 1. พระบริสุทธิคุณ 2. พระปัญญาคุณ 3. พระกรุณาคุณ 3. เทียนสองเล่มหมายถึง การบูชาพระธรรมและพระวินัย และ 4. การประดับดอกไม้ด้วยเจกันหมายถึงการบูชาพระสงฆ์ นี่ก็เป็นรูปโต๊ะหมู่บูชาที่ครูนำมาให้กับนักเรียนได้ดูกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติตนดังนี้ 1. ชายนั่งท่าเทพบุตร หญิงนั่งท่าเทพธิดา 2. ประนมมือให้ชิดกันให้อยู่ระหว่างอก 3. เริ่มสวดมนต์และแผ่เมตตา เดี๋ยวต่อไปเราไปทำความรู้จักกับบทสวดมนต์และแผ่เมตตากันดีกว่าครับเด็กๆ 1. บทนมัสการพระพุทธ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันดีกว่าครับเด็กๆ เริ่ม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เก่งมากเลยครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำแปลของบทนี้กันดีกว่า Namo tassa bhagavato แปลว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato แปลว่า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa แปลว่า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง 2. บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันดีกว่าครับเด็กๆ เริ่ม Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ เก่งมากเลยครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำแปลของบทนี้กัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา แปลว่าผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ แปลว่าข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่า พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ แปลว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ 3. บทแผ่เมตตา เดี๋ยวเรามาสวดมนต์และแปลไปพร้อมๆกันเลยนะครับเด็กๆ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการสวดมนต์แผ่เมตตากันไปแล้ว เด็กๆรู้หรือไม่การสวดมนต์แผ่เมตตามีผลดีอย่างไร ผลดีคือ 1. มีสติในการดำเนินชีวิต 2. เกิดปัญญาในตัวของเราเอง 3. สมาธิมั่นคง 4. เป็นการตัดความเห็นแก่ตัวในตัวของเรา 5. ชีวิตแจ่มใสและทำให้เรามีความสุข เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนเรื่องการสวดมนต์แผ่เมตตากันไปแล้ว หวังว่าเด็กๆคงได้ความรู้กันอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะครับเด็กๆ บ๊ายบาย